แล้วแล้วมันมา
อืม
มาจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้มาดามคาเวียร์สิพามาเก็บบักซีดาอ่ากิมจูได้ออกขายตลาดนัดวันที่สิบสองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะมื้อนี้ได้เก็บออกไปขายครั้งแรกนะคะ ของบักฝรั่งกิมจูกับฝรั่งใส่แดงอ่าหงเป่าเสืออ้ายไปเหยียบต้นกล้าเมียอันเบี้ยบักสมพ่อเยอะแม่แล้วเว้ยซุ่มฝรั่งเน่าเลยนี่เด้อหมากพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว อืม
เอา
เข้ามาซูมเมืองใกล้ๆหมากงามบางงาม
เรื่องดาหมาแดงเขา
ผู้ใดสนใจอยากจะซื้ออยากจะซิมเบิงนะคะ อยู่สวนของฝรั่งอ่าอยู่สวนของมาดามคาเวียร์นะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งกิมจู ใส่ขาวนะคะบ่แม่นใส่แดง โลละสี่สิบบาทนะจ๊ะอยู่หน้าร้าน ตึกนี้สวยแฮงนะคะ ตึกอ่าสกุลเพชรนะคะ ติดถนนทางไปขอนแก่น ตลาดนัดทุก ๆ วันที่สามกับวันที่สิบสองตลาดนัดคนเดินพร้อมนะคะ ติดถนนเปิดทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีบอนไทยโบราณ บอนโบราณบอนไทยนะคะก็มีคือกัน ผลไม้ก็มีต้นไม้ก็มีนะคะ ขายทั้งขายปลีกขายส่ง ขายปลีกขายส่ง ลูกสวยไม่สวยก็อร่อยนะคะ เพราะว่าเราปลูกไร้สารนะคะ ปลอดสารว่าพิษว่าอีหลีว่าปลอดสารงามบางงามกับจังสินะคะ อย่าดูถูกนะคะ ความอร่อยของเขาอยู่ข้างในไม่ใช่ข้างนอกนะคะ ความอร่อยของเขาอยู่ข้างในไม่ใช่ข้างนอกมึงดูลังหมากกะกะงามเด้อจ้าพุ่นนะลังหมากกะงาม ผู้ใดท่านผู้ใดสนใจสามารถ เจอกันได้วันพรุ่งนี้ตลาดนัดวันที่สามนะคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ ฝรั่ง ฝรั่งกิมจูไส้ขาวโลละสี่สิบบาท ฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือโลละแปดสิบบาท โลละแปดสิบบาท ลูกไม่สวยแต่ลูกสวยโลละร้อยนะคะ ถ้าลูกขี้เหร่มากก็โลละห้าสิบ ลูกขี้เหร่คือเป็นโรคแอนแทรคโนสแต่ความอร่อยรับประกันได้ค่ะ สามรสนะคะ ฝรั่งหงเป่าสือสามรส เป็นอันพันสามรสครั้งแรกที่มาดามจะเก็บออกจำหน่ายป้าแต่คักได้เนี่ยได้หลายแห่งค่ะได้สามเข่งเนาะได้สามเข่ง ยังไม่รวมกับฝรั่งหงเป่าสือนะคะ ได้สามเข่งแล้วนะคะ ได้สามเข่งแล้วยังไม่รวมกับฝรั่งหงเป่าสือนะคะ ฝรั่งหงเป่าสือคาดว่าสิได้ประมาณสองเข่งบ่ห้าเข่งเบ้าไป โอ้ยผู้ใดบ่มาซื้อมืออื่นนะคะอยากบอกว่าพลาดพลาดมันแซ่บแบบ อือหือชิวๆมากๆแบบเปรี้ยวหวานกรอบสามรสนะคะ ฝรั่งหงเป่าสือเพชรน้ำหนึ่งไส้แดงของพันธุ์ไต้หวันนะคะ พันธุ์ไต้หวันนะคะ ผู้ใดอยากได้นะคะบ่ว่าสิเป็นต้นพันธุ์ของเลมอนมะนาวอันแรนยูริกาอันแลนเลมอนยูริกาอันแลนเราก็มีจำหน่ายต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมปลูกเลยนะคะ พร้อมปลูกเลยไม่ต้องเอากิ่งไปเพาะชำในถุงดำไม่ต้อง ซื้อไปเลยหนึ่งต้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พร้อมปลูกเลยนะคะ มะนาวเราก็มีฝรั่งเราก็จะทยอยทยอยมีนะคะ มาดามกำลังชำนะคะกำลังเป็นรากนะคะ เป็นบางบางกิ่งบางกิ่งนะคะ จะเป็นรากยังไม่แก่เนาะท่านลูกค้าผู้ใดที่กำลังติดตามหรือรออยู่ก็รอไปก่อนนะคะ รอให้เป็นรากแข็งก่อนเด้อบักแมวน้ำไปแม่ แมวน้ำไปเลย
อืม
ไม่ต้องมาเข่านะคะ
ทั้งโฆษณาทั้ง
ได้หลายเลยนะคะโลละห้าสิบเออไม่ใช่โลละสี่สิบบาทฝรั่งกิมจูลูกไม่สวยก็โลละสามสิบบาทค้ากันไปนะคะวันพรุ่งนี้เช้าอย่าพลาดใครไม่เคยลองฝรั่งไส้แดง
ทั้งด่าหมา
อ่าหงเป่าสือนะคะไม่พลาดนะอย่าพลาดนะคะถ้าพลาดไปแล้วสิบ่ได้ร้องนะคะถ้าเก็บงวดนี้ งวดหน้าก็รอไปอีกค่ะเดือนกว่าๆนะคะมันเป็นรอบเป็นรอบเป็นล็อกเป็นล็อกไปเด้อห่อครั้งหนึ่งกว่าจะได้เก็บก็สี่สิบห้าถึงสองเดือนเด้อค่ะสี่สิบห้าถึงสองเดือนเท่านั้นถ้าลูกค้าคุณลูกค้าคนไหนช้าก็คือพลาด
เป็นหยังลิ้นมันคือพันกันคักแท้
พลาดเลยนะคะห่วยจริงจังเนาะจริงจังทะลุดุเดือดใส่คอทะลุ
รอเรือลอลิงพันกันไปเบิด
รอเรือนะคะรอเรือมีควบกล้ำรอริงนะคะรอดิงนะคะดูค่ะผลของเขานะคะ ไม่สวยข้างนอกนะคะแต่ข้างในอยากบอกว่าหืมในแน่มากสุดยอดอร่อยกรอบกลมกล่อมนะคะ
ส่ำนี้แหละ
เอาซ้ำนี่บ่
เออ
มาเบิ่งก่อนนี่ลูกคือจะกินฝรั่งใส่เน่าไปแล้วลูกเจ้าบักอันแมวน้ำหน่อย ไม่ใช่ไอ้ฟอเสือนะคะ
สิงโตสิงโต สิงโต
สวยมากนะคะสวยมากนะคะมีสองเข่งอ่ะ ฝรั่งกิมจูโลละสี่สิบบาทมีสามเข่งฝรั่งหงเป่าซื้อโลละแปดสิบบาทถึงโลละ หนึ่งร้อยบาทอะไรสิมันยกสี่เข่งเหรอ
อืม
ได้สี่เข่งนะคะสี่เข่งเท่านี้หรือสี่เข่งห้าสิบบาท
สี่เข่งเท่านี้ครับ
สี่เข่งเท่านี้ก็เข่งนี้ก็เข่งละร้อยนะ
อืม
ไม่มั่นใจโหห่อได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรจะเก่งขนาดนี้นะคะเราปลูกเพียงไม่กี่เดือนเราก็ได้เก็บแล้วนะคะ ขอให้มีมาเหอะผลไม้อะ มาดามไม่ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากนะคะมาดามขายทุกอย่างค่ะมาดามขายทุกอย่างนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะ สากกระเบือยันเรือรบมาดามขายทุกอย่างจริงๆมาขายจะโตนะคะ
เออส่ำนี้ละ
เอาสักนี่ละพ่อกันมือวันที่สามผู้ใดอยากแซ่บอยากอร่อยรสชาติกลมกล่อม
สิบสองสิบสอง
ฮะ
วันที่สิบสอง
โอที่สิบสอง อยากแซ่บอยากอร่อยกลมกล่อมสามรสให้ติดตามไปตึกสกุลเพชรได้นะคะติดถนนใหญ่เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน
<laughs>